ค่ะต่อจาก อี พี เมื่อสักครู่นะคะมันตัดไปนะคะ เมื่อใส่ขอบเสร็จแล้วนะคะ เราต้องการที่จะ สร้างชื่องานของเรานะคะ เราก็ใช้วิธีการนะคะ ไปที่ตัว T ค่ะ คลิกตัว T นะคะ เสร็จปุ๊บเราใส่เลยค่ะ การออกแบบนะคะ แผ่นพับนะคะ แผ่นพับตัวนี้นะคะอาจารย์จะขออนุญาตใส่สโตรเข้าไปนะคะ เลือกขอบสีขอสัก สองแล้วกันเดี๋ยวมันจะชัดไป ออกแบบแผ่นพับนะคะ เสร็จปุ๊บเราจะคัดลอกตัวหนังสือตัวนี้ก็ได้เราไม่ต้องไปกดอีกนะคะ คลิกขวาแล้วไป Duplicate Layer นะคะ กดโอเคค่ะ ชี้ที่ตรงว่างแล้วลงมาได้เลยนะคะ จากนั้นออกแบบแผ่นพับนะคะ เราก็คลิกที่ตัว T คลิกอ่าลบได้เลย ออกแบบแผ่นพับนะคะ ด้วยโปรแกรมนะคะ Photoshop นะคะ cs หก นะคะ นะ นะคะ เปลี่ยนสีตัวหนังสือได้นะคะ ใส่เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ อ่า แล้วมุมนะคะ หรือขอบนะคะ ที่จะฟูนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ ใส่เป็นสีชมพูหรือเขียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ละกำหนดอืม สักสาม นะคะ จากนั้นนะคะ เราเคลื่อนงานให้มันตรงๆนะคะ ด้วย Photoshop จากนั้นเราจะใช้อีก เราคลิกขวา Duplicate Layer ค่ะ กดโอเค ดึงลากลงมาค่ะ นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ ตรงนี้อันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะ จริงๆเราต้องใส่ชื่อเรื่องของงานของเรานะคะ คือวิธีการแทรกรูปภาพนะคะหรือการกำหนดข้อความนี้สามารถทำได้เองนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ใส่ชื่อ เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ชื่อตัวเองนะคะ สังเกตว่าตัวหนังสือมันผ่านมันล้นเกินไปแล้วก็ลดขนาดลงมานะคะ นี่นะคะ ใส่สีฟอนต์ตัวหนังสือตัวใหม่ก็ได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะ จริงๆแล้วเราเราจะทำให้มันโค้งก็ได้นะคะ ตัวหนังสือนะคะ แล้วแต่ ที่เราจะเคลื่อนย้ายเสร็จปุ๊บเราต้องการที่จะ ยกคำว่าอาการออกแบบแผ่นพับเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มาที่ layer ที่เราต้องการนะคะแล้วยกขึ้นไปนะคะ อืม หรือรูปภาพนะคะของชิ้นงานของเรานะคะ อ่าเราไป คลิกรูปภาพเราเลย นะคะตัวนี้นะคะรูปภาพเราเลื่อนเขาลงมานิดนึงนะคะ เสร็จปุ๊บคำว่าแผ่นพับเนี่ยนะคะ เราเอาลงมาตรงนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นส่วนข้อมูลอย่างอื่นนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มเติมได้อันนี้เป็นหน้าห้านะคะของแผ่น ห้านะคะ อ่าตรงนี้อาจารย์จะเพิ่ม duplicate layer แล้วกันจะได้ อ่าจะได้ ไม่เสียเวลานะคะ อืม โทษโทษ คลิกใหม่ก็ได้ค่ะ apply หกนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บนะคะตัวนี้จะเป็นหน้าหนึ่งนะคะ วิธีการทำแผ่นพับง่ายมากเลยนะคะตรงนี้นะคะฝากให้นักเรียนไปลองทักษะฝึกนะคะออกแบบดูทีนี้เราก็สามารถปริ้นในรูปแบบของกระดาษธรรมดาก็ได้เพราะว่าเราเราใส่พื้นหลังที่ดูสวยแล้วนะคะ เนาะ อ่าตรงนี้ก็ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็ฝากให้ลูกๆนะคะไว้เรียนรู้นะคะทั้งสองหน้ากระดาษนะคะที่มานะคะและความสำคัญสอง สาม สี่นะคะแล้วก็หน้าค่ะในการออกแบบแผ่นพับเบื้องต้นนะคะวิธีการบันทึกทำยังไงสิ้นสุดสุดท้ายนะคะ เราไปที่ไฟล์ค่ะแล้วไปที่ Save นะคะ Save As นะคะเลือกโฟลเดอร์งานนะคะหรือ โฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะเซฟนะคะอ่าอย่างเช่นอาจารย์เซฟเป็นโฟลเดอร์งานการสอนนะคะ อาจารย์ก็จะเซฟไว้เป็น เบื้องต้นนะคะของของงานที่สอนนะคะ แล้วกดบันทึกอันนี้คือนามสกุลที่เราสามารถที่จะเข้ามาแก้งานได้นะคะ กดโอเค แล้วเราต้องการที่จะสร้างเป็นแผ่นพับนะคะ ในการเป็นรูปภาพนะคะ สมมุติเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปที่เดิมนะคะ กด Save As แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนามสกุล JPEG เอานะคะ นี่แล้วกดบันทึกนะคะ กดโอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อมา ปิดได้หน้านี้เช่นเดียวกันค่ะ กด Save เหมือนกันนะคะ อ่านะคะ กดบันทึก อ่าจากนั้นนะคะเราจะสร้างเป็นเหมือนเดิม กด Save As แล้วเป็น JPEG นะคะ อ่าเห็นไหมคะ กดโอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ กดปิดชิ้นงานปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะตัวอย่างงานที่ที่ได้สร้างขึ้นแล้วนะคะ เป็นลักษณะของชิ้นงานนะคะ อาจารย์สร้างนะคะขึ้นด้วย Photoshop นะคะ จริงๆเราทำใน Word ธรรมดาก็ได้เพื่อชั่วโมงเร่งด่วนนะคะอ่าแต่แต่ถ้ามีเวลานะคะเราเราละเมียดละไมกับงานเรานะชิ้นงานเรานะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างเป็นใน Photoshop นะคะ เพื่อให้งานที่จะละเอียดนะคะ นี่ค่ะคือตัวอย่างของชิ้นงานนะคะที่ที่สร้างขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะเนี่ยค่ะ ข้างในนะคะอ่าอันนี้เป็นในส่วนของหน้าห้าหน้าหกหน้าหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของหน้าสอง สาม สี่นะคะ อ่ายังไงก็ฝากให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ไปลองไปลองทำดูนะคะ แล้วก็อาจารย์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนเพิ่มเติมให้นักเรียนนักศึกษาด้วยค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ